มาดูใบที่เราตัดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัดแต่งแล้วก็เจียเป็นที่เรียบร้อย ใบที่มีเม็ดคาร์ไบด์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับนะ เฟืองฟันก็จะแหลมทันทีครับ ฟันของมันเนี่ยแหลมเปี้ยเลย เราต้องทำให้มันแหลมแบบนี้นะเพื่อนๆ มันถึงจะตัดหญ้าได้ดี แต่ถ้าเราเอาโครงเก่าของมันเนี่ยไปเจียเอาเม็ดคาร์ไบด์ออก เวลาเอาไปตัดเนี่ยมันตัดได้แป๊บเดียว คมมันก็หมดนะ คมมันก็หมดแล้วก็ตัดได้ไม่เข้าอ่ะนะ แต่ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราตัดไปจนคมมันหมดแล้ว แต่มันก็ยังพอตัดถูๆไถๆไปได้ ก็จะดีกว่าแบบที่เราเจียเม็ดคาร์ไบด์ออกเฉยๆนะ ตัดให้มันแหลมแบบนี้เลย ต่อไปใบนี้นะ อันเก่าของมันเนี่ย ฟันมันเยอะเกินครับ เวลาเจียมันเสียเวลามาก เราก็ตัดออก ตัดบาร่องครับ ฟันมันก็จะเหลือจำนวนน้อยลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 3 4 5 6 7 8 19 20 เหลือประมาณ 20 ฟันนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ตัดหญ้าได้ดีครับเพื่อน ใบหนาด้วยครับ ทีนี้เราก็เจียได้ยาวๆเลยทีเนี้ย นะ ก็ประหยัดงบครับ สำหรับใครที่ซื้อตัวใบที่เป็นเม็ดคาร์ไบด์มา มันสึกหรอใบ เราก็เอาวิธีนี้ไปปรับใช้ได้ครับ บางคนเนี่ยซื้อใบที่มีเม็ดคาร์ไบด์ใบราคาถูกมา มันตัดได้แป๊บเดียว เม็ดคาร์ไบด์มันก็หมดคมแล้วนะ สำหรับคนที่ซื้อแบบเม็ดคาร์ไบด์ที่มันใบเม็ดคาร์ไบด์นะ ที่มันราคาสูงหน่อย มันก็จะใช้ได้ทนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ด้วยนะ ไอตัวเม็ดคาร์ไบด์เนี่ย เวลาจะเปลี่ยนนะ ใบมันต้องหนานะเพื่อนๆนะ มันถึงจะเปลี่ยนเม็ดคาร์ไบด์ได้ แต่ถ้าใบที่เขาทำมาใบถูกๆนะ เม็ดคาร์ไบด์ราคาไม่แพงนะ เราเอามาใส่เม็ดตัวใหม่เข้าไปเนี่ย มันใช้ได้ไม่ดีครับ ตัวใบมันต้องหนาๆนิดนึง เวลามันโดนความร้อน มันถึงจะไม่บิดไม่เบี้ยวเยอะนะ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนเม็ดคาร์ไบด์ ก็ประมาณนี้ ใช้ได้อีกยาวๆครับ